โอเค เดี๋ยววันนี้เราตั้งเดี๋ยวฝึกตั้งไอวอลกับบอท เล่นกับบอทเสื้อฟ้า EP ที่2ว้าวสุดยอดเปิดคลิปได้สวยเลย มาด้วยปืน Desert Eagle แยะแตก มันโคตรเร็ว ไม่โดน เวอร์ ว้าว วันนี้บอทเอาว่ะวันนี้บอทโหดว่ะ วันนี้บอทมันเริ่มเอามันเริ่มนิ่งไปแล้วบอท ดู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  เร็วไหมแบบใต้วอลแบบนี้เร็วไหม เร็วหรือเปล่า โอ้ว้าวใต้วอลบิดคนโหด เดี๋ยวลองดูสิ ขอไปหาพื้นที่ใหญ่ๆก่อน ก็กำลังจะฝึกยิงหน้าใต้ว่าแบบพิ้วอยู่นะ ไม่รู้ว่าแบบนี้มันพิ้วหรือยังแต่ก็ฝึกไปก่อนละกัน
ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่โยงไปถึงเรื่องการเมืองเพราะ โทนี่วูดซัมที่เมื่อวานนี้นโยบาย เข้ามา
ค่ะบอกว่าถึงจะต้องเลยกับแนวคิดโรงรับจำนำของ ที่อื่นเขาลดโรงรับจำนำจนจะไม่เหลืออะไรเขาจะต้องมี สองโทนี่จำนำของคนจน ทางที่จะ
ว้าวว้าวว้าว